ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับผม
ลองถวายเทียนพรรษา ครับเขต ครับผมชื่อจิตพรรษาจะถวาย
พรคุณสิริพันธ์สันทนพันธ์ ได้เข้ากราบถวายสักการะพระอาจารย์สมควรจักรธรรมโมประธาน สงฆ์วัดป่าพังขว้างใต้ ขอกราบเรียนเชิญครับ ไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกราบถวายสักการะพระอาจารย์สมควรจักรธรรมโมขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ กราบเรียนเชิญดร.ลาลีวรรณ กาญจนจารี ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเข้ากราบสักการะพระอาจารย์สมควรจักรธรรมโมขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านได้ ชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
นังสกันตุนริน ทัง ปริตานุภาโวสทาริเค วิมาเน ทีเปรเท ตะคาเม ตลุวนาคาเน เฮหวัทุมหิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาสระทระวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติ ธัมมันจะสังฆันจะอาตะเรนะนะมามิหังนะมะกัง นุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิเวนาสันตุเสสโตสัมพุนเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวสติสหันเกทัสสะตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสัง มันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมกัง นุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตตวะ ตจตาลิสสหัน เวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสัง มันจะสังขันจะอาตะเรนะนะมามิหังนมกัง นุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัตตเว อเน อ อันตรายาปิวินาสันตุอาเส สัตตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสังฆัสสะปิวิสุทธิ ละติติโนนะโมโอมาติยารา สัพพทานะโม ตัสสะเตเตนะวิธิติโห ติ เต ชะวะ